ของอาทิตย์นี้เราเรียนหน่วยเรื่องอะไร อะไรนะคะ ชุมชนของเรา My Village โอเค ทีนี้เด็กๆมีเม็ดแต้อยู่ในมือใช่ไหมคะ คุณครูหนึ่งจะให้เด็กๆเรียงเม็ดแต้ตามสัญลักษณ์ที่คุณครูหนึ่งกำหนดให้ อันแรกจะเป็นสัญลักษณ์นี้ เดี๋ยว มันคืออะไร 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 บอกหน่อยได้ไหม นักเรียนรู้จักหรือเปล่า อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัส No
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะเด็กๆวางเรียงเลยค่ะตามสัญลักษณ์นี้เลย
แล้ว
พี่เพตันไปเรียงให้คุณหนึ่งดูก่อนแล้ว เรียงให้ถูกนะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสจะเป็นสี่เหลี่ยมที่ด้านของมันเท่ากันทั้งสี่ด้านนะคะ
หนูใช้แบบนี้
ฉะนั้นจำนวนเม็ดแต้ของแต่ละด้านมันจะเท่ากัน ถ้าด้านบน5ด้านล่างก็5ด้านข้างก็5นะคะ พี่โชทำให้คุณหนึ่งดูหน่อยลูก ไม่เป็นวงไม่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะพี่นาเดียพี่นาเดียทำใหม่สิ
โอ้ย หา
เด็กๆต้องนับจำนวนเม็ดแต้ให้ได้เท่ากันทั้งสี่ด้านนะจ๊ะ ต้องเท่ากันนะทั้งสี่ด้านนะ นี่ถ้าด้านบน1 2 3 4 5 6 7ด้านข้างนี้ก็7เม็ดเหมือนกัน
โหขอดูโห
คุณครูหนึ่งให้ทำสี่เหลี่ยมพี่1 2 3
โอ้ดิ
4 5เดี๋ยว5ก่อนวางเรียงให้ได้5ก่อน5โอเคต่อไปนับต่อเลย ด้านข้าง1เริ่ม1ต่อไป2 2ให้ชิดด้วยพี่น้ำหวาน2 3
3
4
4
5ต่อไปก็1ตัวนี้1แล้วอันที่2 2เรียงเลยไม่ต้องไปด้านข้างสิคะ
สี่เหลี่ยมน่ะ สี่เหลี่ยม
ต่อนี้เลย2โอเค2 3 4 5โอเค1เริ่มต้นที่1แล้วก็เรียงต่อเลย2 2ใช่ให้ชิดกันหน่อยนะคะ2 3 สี่ นี่ก็ห้าไงคะใช่แล้วถูกต้อง เก่งมากพี่เอิร์ธนี่เห็นไหมนี่สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ด้านข้างเท่ากันทั้งสี่ด้านถูกต้องค่ะถ้าด้านบนมีห้าด้านล่างมันก็จะมีห้าด้านข้างก็จะมีห้าเท่ากัน สัญลักษณ์สุดท้ายเด็กๆ เด็กๆดู มันคืออะไร วงกลมโอเคจัดการเลย ไง เทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะวงกลมทำยังไงก็ได้โอ้โห พี่กันบลูฉลาดมาก <laughs> นี่ต้องการพลูนี่กับหนึ่งนี่เป็นวงกลมเลยใช่ไหม ใช้วิธีการสังเกตได้ดีมากนะคะ อันหนึ่งเขาเอาวงกลมไปอะไรนะเอาเม็ดแต้ไปล้อมตูดแก้ว มันเป็นวงกลมไหม <laughs> ทำสิ โอ้ นี่ไงวงกลม ใช้วิธีการเหมือนกันเลย ใช่นี่ฉลาดมากค่ะถูกต้องเลย ใช่เขาเรียกว่าการสังเกตนะคะ ถูกต้องการสังเกตและเลียนแบบกัน เทคนิค
ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
โอ้พี่เชเบลได้บ้านหนึ่งหลังแล้ว ใส่ดอกไม้ใส่อะไรลงไปในบ้านของตัวเองเลยค่ะ อ๋อมีประตูด้วยอ๋อบางคนมีประตูด้วย อ๋อหนูเป็นบ้านลาบูบูอ๋อมีลาบูบูโผล่มาด้วย มีบ้านลาบูบูด้วยบางคน ใช่ของเบลมีอ๋อของเบลมีหน้าต่างด้วย ของเบลมีหน้าต่างด้วยค่ะ ขอยืมของเพื่อน ถ้าบ้านใครมีเม็ดแต้มาให้คุณหนึ่งนะคะจะเอามาเล่นเห็นไหมมันต้องใช้เม็ดแต้เยอะ
แล้วก็ได้เป็นหมวก
ได้ เป็นหุ่นยนต์นะทำเป็นหุ่นยนต์ก็ได้นะ
นี่ไง
มันคือตัวอะไร
บอกไหม
<laughs>
มันคือหมากยาน
อ๋อยานอ๋อโอเคยานเม็ดยานอะไรนะยานเม็ด อันนี้ของพี่เอิร์ธจะทำอะไรสัตว์ประหลาดไหม
นี่มันหนูหัวใจกับบอก
อ๋ออันนี้คืออะไรคะ อ๋อ
เอ๊ะตรงนั้น
อ๋อมันคือบ้านคนมีนั่นด้วย
อะไรอ่ะ
มีเตาผิงด้วย
คนแดง
<laughs> หมดแล้วเหรอคนอื่นก็หมดแล้วเหมือนกัน ไม่มีอ๋อนั่นไงแก้วนั้น หมดแล้วนี่ ค่ะ มันคืออะไร ยังครับเดี๋ยวไปทำงานก่อน ฮะ อ๋อบ้านผีสิงอ่ะโอเค โอ้หน้าคนพี่ระดาทำเป็นหน้าคน โอเค อ๋อหมู่บ้านหมูแฮมมีตึกด้วย
เนี่ย คุณครูนี่ของ อะไรอ่ะ นี่ของคุณเอง ไทยโล